วันนี้เราก็จะมาพูดหรือทบทวนกันเรื่อง สุญญตา สมบัติ ที่เกี่ยวพันกับสุญญตาสมบัติแล้วก็ ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นจนกระทั่ง จบกิจ ในการเดินในแง่สุญญตาสมาบัติในวันก่อนก็เคยบอกแล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ ในเรื่องการเจริญสุญญตาสมาบัติเนี่ย ท่านเปรียบเทียบไว้ถึงคนที่ พระราชาที่ปกครองบ้านเมืองก็มีบ้านเมืองมีประชาชน แต่พระพุทธเจ้าเราก็มี พระสงฆ์ไม่มีบ้านไม่มีเมืองแต่มันก็ว่างจากบ้านเมืองมามีพระสงฆ์ และหมู่คณะ ถ้าเราหลีกเล้นออกจากพระสงฆ์เข้าไปจากวัดจากวาเข้าไปสู่ป่า วัดวาพระสงฆ์นั้นหมู่คณะนั้นก็กลายเป็นความว่างแต่ก็มีป่าเป็นอารมณ์ จากป่าเรามาพิจารณาในป่ามันก็มีต้นไม้ภูเขาเหล่ากาดินสูงๆต่ำๆมีแม่น้ำลำห้วยลำธารเนี่ย พิจารณาถึงดินอย่างเดียว ที่ราบเรียบมันก็กลายเป็นว่าป่าไม่มีเป็นความว่างไปก็มีดิน นี่เราในนี้เราเดินสายอัตตานี่เราเอาตนเป็นที่เกาะที่พึ่งเราสายอัตตา พอไปถึงดินแล้วเนี่ยเราก็พิจารณา ดูอากาศเป็นอารมณ์เป็นอากาสานัญจายตนะ ดินก็กลายเป็นความว่างกลายเป็นอากาศ ก็พิจารณาต่อไป ถึงวิญญาณัญจายตนะอากาศก็เลยกลายเป็นความว่างพอว่างจากอากาศก็กลายเป็นวิญญาจัญญายตนะ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเข้ามาทางจิตนะจิตที่ประกอบ โดยเอาอากาศเป็นอารมณ์จากว่างจากอากาศพอพิจารณาหนักเข้า ถึงความว่าง อันนี้ ก็มาถึงวิญญาณัญจายตนะ ถึงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะจิต พิจารณาต่อไปอีกวิญญาจัญญายตนะว่างเข้าสู่อากินจัญญายตนะ มีอยู่ในจิต เจโตสมาธิอันเนี้ยนะ มีเจโตสมาธิอันเนี้ยมันมี อากินจัญญายตนะ อยู่ในจิตแต่ วิญญาณัญจายตนะนั้นว่างไปแล้ว พิจารณาต่อไปเนี่ยน้อยหนึ่งก็ไม่มีนิดหนึ่งก็ไม่มีเนี่ย จนกระทั่งว่างเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะก็คือสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่ ความจำได้ไม่รู้อ่ะ เอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่มีหรือไม่มีอะไรเงี้ย จะว่าสัญญาก็ไม่ใช่มันเหมือนคลับคล้ายคลับคลา ก็พิจารณาต่อไป นะจนกระทั่งเข้าสู่เจ โตสมาธิ ที่ไม่มีนิมิตเป็นอารมณ์ นะ คราวนี้ไอ้เจโตสมาธิที่มันมีนิมิตอยู่เนี่ยนะ อย่างเช่นอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยมันว่างไปแล้ว ก็เลยเอาเจโตสมาธิที่ไม่มีนิมิตนี่เป็นอารมณ์ แต่มันก็มีความในเจโตสมาธิที่ไม่มีนิมิตเป็นอารมณ์เนี่ยมันก็ยังมีความกระวนกระวายเพราะว่ามันมี อายตนะทั้งหกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ นะมันมีจิตวิญญาณอยู่ที่ยังมีชีวิต เป็นปัจจัยอยู่ก็คือคนเป็นนั่นแหละ ที่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจมีอายตนะทั้งหก แล้วก็มีวิญญาณการรับรู้ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันเนี่ยใจก็มีวิญญาณตาก็มีหูจมูกลิ้นกายมีหมดมีวิญญาณหมดมีการรับรู้ แยกหน้าที่กันเป็นจิต ที่ทำการรับรู้ สิ่งเหล่านี้ก็รวมแล้วก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่แยกมาเป็นอายตนะ ทั้งหกที่มันมีความกระวนกระวายอยู่หลังจากว่างแล้วแต่นี้เดินทางสาย นะอานิมิตะเจโตสมาธิคือสมาธิจิตที่เอาความว่างเป็นอารมณ์ที่ไม่มีนิมิต แต่ก็ยังไปติดความว่างในความว่างนะ มันยังมีความกระวนกระวายอยู่ในเรื่องอายตนะทั้งหก ความเกิดขึ้น ในอายตนะทั้งหกที่มีชีวิตเป็นปัจจัย